สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคย มิสเตอร์ Q Android ที วี ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาพูดเกี่ยวกับว่า Facebook เนี่ยนะครับมันจะแสดงคนที่มาส่อง Facebook เราได้จริงๆหรือเปล่า หรือเราจะ รู้หรือเปล่าว่าใครมาส่อง Facebook เรา หรือเขาจะรู้หรือเปล่าว่าเราไปส่อง Facebook เขาแบบนี้นะครับ มันจะแจ้งเตือนหรือเปล่านะครับผม ซึ่งผมก็ได้ไปหาข้อมูลต่างๆนานานะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าในมือ เพราะว่าในสมัยเนี้ยนะครับทุกคนก็มี Facebook เป็นของตัวเองนะครับ ก็อยากจะรู้นะครับว่าไอ้คนเนี้ยนะครับที่เราชอบหรือที่เราเกลียดเนี่ยมันส่อง Facebook เราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผมก็มีการตั้งคำถามต่างๆนานามากมายเลยนะครับในพันทิปบ้างใน Google บ้างที่ผมหาใน Google นะเออแล้วก็เจอในพันทิปเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับในหัวข้อของแบบว่าแอบส่อง Facebook มันแจ้งเตือนด้วยหรอวิธีดูใครมาส่อง Facebook เรามันใช้ได้จริงๆหรออะไรแบบเนี้ยนะครับมันก็มีคนตั้งกระทู้พันทิปเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็จะมีคนที่ทำคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ยนะครับว่าเฮ้ยการที่คุณเนี่ย เอ่อมันจะบอกว่าวิธีการเนี่ยที่คุณจะสามารถดูคนที่มาส่อง Facebook เราได้นะจากเว็บไซต์นู้นจากเว็บไซต์นี้จากแอปนู้นแอปนี้อะไรแบบเนี้ยก็สอนสอนสอนมาบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อนะครับซึ่งผมก็สงสัยมาแล้ว สงสัยมาแล้วว่าเฮ้ยมันจริงๆหรือเปล่ามันใช้ได้จริงๆหรือเปล่านะครับเออผมก็เลยไปหาข้อมูลมาสรุปเลยตรงนี้เลยนะครับว่าไม่ได้นะครับอืมไม่สามารถดูได้จริงนะครับคนที่บอกว่าเฮ้ยสามารถดูได้จากแอปนู้นเว็บไซต์นู้นเนี่ยคือไม่จริงนะครับเขาจริงๆเขาก็ไม่ได้หลอกนะครับเขาก็อาจจะเชื่อไปตามที่เขา ทำไปนะครับแต่ ผมดูจากอ่า Facebook จริงๆนะครับ Facebook จริงๆก็คือไอ้ Help Center เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปดูปึ้ง Help Center นะครับเขาก็บอกว่า ให้ดูโปรไฟล์ของพวกเขานะครับ อันนี้คือแปลจาก Translate เลยนะอ่ะเพราะว่าผมอาจจะแปลผิดอะไรประมาณนั้นนะครับก็บอกว่าฉัน อ่าบอกว่าคนจะรู้หรือเปล่าถ้าฉันส่องเฟซเขาอะไรประมาณนั้นส่องเฟซเขาอะไรประมาณนั้นอ่ะ เขาบอกว่า Facebook อ่ะไม่ Facebook จะไม่ track นะครับไม่ติดตามคนพวกนั้นนะครับว่าใครจะดูโปรไฟล์ของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับ Third Party หรือแอปภายนอกแอปบุคคลที่สามอะไรแบบนี้มันจะไม่เก็บข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการที่ส่อง Facebook ใครนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราส่อง Facebook เขาเขาก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าไอ้ Facebook เนี่ยมันบอกว่าใครมาดู Facebook เรามันก็จะไม่บอกนะครับว่าใครดู Facebook เราซึ่งนั่นก็ ซึ่งนั่นมันก็หมายความว่าเราเนี่ย เวลาส่อง Facebook เขาก็จะไม่แจ้งเตือนเขาเช่นเดียวกันประมาณนั้นนะครับนี่คือเอ่อ Help Center จาก Facebook เลยนะครับมันเป็นนโยบายความเป็นส่วนตัวนะครับว่า Facebook เนี่ยเขาต้องการความเป็นส่วนตัว อืม ไม่ต้องการให้แบบว่ามันแบบว่าแบบว่าเป็นสาธารณะมากเกินไปอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เออเพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่แบบว่าต้องการอยากจะรู้นะครับว่าใครส่อง Facebook เราเนี่ยครับก็เสียใจด้วยนะครับ อาจจะใช้ไม่ได้จริงนะครับ ก็สามารถถกเถียงกับผมได้นะครับ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าเฮ้ยมันใช้ได้จริงๆพี่มัน เห็นจริงๆมันใช้ได้ผลจริงๆคอมเมนต์ได้ครับเดี๋ยวผมไปลองทำว่าจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมอาจจะพันทิปหลายๆพันทิปเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่จริงนะครับอ่าไม่จริงนะครับผมผมก็อ่าเคยเชื่ออ่ะยอมรับเลยว่าเคยเชื่อเคยทำมาก่อนนะครับ แล้วก็เอ่อดู ดูปุ๊บก็เห็นโปรไฟล์นะครับแบบว่าเฮ้ยคนนี้ส่องเฟซจริงเหรอวะทั้งที่แบบว่าไม่รู้จักนะครับ เราไม่รู้จักคนนี้เลย ใครก็ไม่รู้นะครับ เออ <laughs> ไม่เคยคุยไม่เคยแบบไปส่องเฟซเขาเลยนะครับ แล้วมันก็ขึ้นว่าเขามาส่อง Facebook เราบ่อยๆ ผมก็แบบเอ๊ะเฮ้ยจริงเหรอวะ <laughs> ผมก็ไม่เชื่อนะครับอืมตอนแรกไอ้ตอนแรกเชื่อนะตอนแรกเชื่อตอนนี้ไม่เชื่อแล้วนะครับผมก็เลยอยากจะทำคลิปนี้มานะครับ เพื่อเตือนกับใครหลายๆคนนะครับ ที่พยายามหาวิธีการนี้อยู่นะ อืม เอิ่มสุดท้ายผมก็อยากจะจบสวยๆนะครับว่าเฮ้ยไม่ว่าใครจะส่อง Facebook เราใครจะชื่นชอบเราหรือเกลียดเรานะครับ มันก็ไม่สำคัญว่าเราจะชอบตัวเองได้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าไม่ว่าเราจะเป็นคนดีมากแค่ไหนนะครับ สุดท้ายแล้วคนเกลียดก็ยังจะมีอยู่ดีเออเพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นจะต้องรู้หรอกนะครับ ว่าใครเกลียดคุณหรือใครชอบคุณบ้างนะครับ อยากให้คุณเนี่ยเอ่อรู้สึกว่าตอนเนี้ย คุณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขด้วยตัวคุณเอง คุณสามารถรักตัวเองโดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องไป ขอความรักจากคนอื่น หรือแบบว่ารู้ว่าคนอื่นเขาเป็นยังไงเขารักเราหรือเปล่า ไม่จำเป็นนะครับผมประมาณนั้นเนาะก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็หวังว่านั้นจริงๆนะครับ ไม่ต้องพยายามแล้วนะครับผมอืมมันมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นว่าคนที่ชอบจะมาส่อง Facebook เราเนาะโอเค ก็ประมาณนั้นนะครับว่าเอ่อมันก็ประมาณนั้นแหละนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว <laughs> โอเค ก็ถ้าใครนะครับมีข้อคิดเห็นที่แตกต่างกันหรือเห็นด้วยกับผมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมโอเค ถ้าใครชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับบอกว่าเฮ้ยมันจริงพี่มันใช้ไม่ได้อะเห็นคนมาทำคลิปแบบนี้นานแล้วผมว่าแบบโดนหลอกมาเยอะแล้วนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมโอเคก็ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับพูดครั้งที่สองแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์คลิปด้วยนะครับผมถ้าอยากให้ผมทำอะไรคลิปอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเจอกันคลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบาย